กลุ่มนี้ครูป้อมให้โจทย์คืออะไรครับ
ห้าคูณเก้า
ห้าคูณเก้าไหนครับนับจำนวนให้ครูป้อมดูหน่อยมีมีเท่าไหร่ครับนับด้วย
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้า
คำตอบคือ
สี่สิบ
สี่สิบห้าลูกปัดจัดได้กี่กลุ่มครับ
เก้า
เก้ากลุ่มกลุ่มละเท่าไหร่ครับ
กลุ่มละห้า
กลุ่มละห้า เก้าคูณห้าเท่ากับ
เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า
สี่สิบห้านะครับอ๋อทีนี้สื่อภาพลงสมุดหรือยังครับสื่อเป็นภาพลงสมุดหรือยังครับใครเสร็จแล้ว ทีนี้วาดลงสมุดครับจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละห้า เก้าครั้งจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าเก้าครั้งนะครับลองลองวาดภาพลงสมุดนะครับ
จังไหน
วาดภาพลงสมุดครับกลุ่มละห้าเก้าครั้ง
ยังบ่เสร็จ
อ่าทำไปเรื่อยครับ
ว้า
กลุ่มละห้าเก้าครั้งผลลัพธ์สุดท้ายเราจะได้คำตอบคือ สี่สิบห้านะครับ เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า ไปกี่ครั้งแล้วครับ คำตอบเท่าไหร่ครับเก้าคูณห้าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
อ่าเท่ากับสี่สิบห้าเขียนตัวเลขลงไปด้วยนะครับ โอเคเยี่ยมมากเลยครับ